ษยานุศิษย์ ไม่ว่าต่อทุกๆท่านที่มีความห่วงใย ท่านก็พยายามจะฝืนสังขารแล้วก็ออกไป แต่เมื่อฝืนสังขาร ก็เกิดความเจ็บปวดขึ้นดังที่ได้มีโอกาสแถลงไปเมื่อวานนี้ คณะแพทย์ก็ให้คำแนะนำว่าต้องพักรักษาอาการ ดังนั้นวันนี้ผมมีคณะแพทย์นะครับ ท่านหนึ่งคือท่านเรืออากาศโทนายแพทย์ชูชัยพรพัฒนาพันธ์
ก็ขณะที่ อยู่บนเตียงนะครับกำลังจะเคลื่อนย้ายเนี่ยมีการ ศีรษะเนี่ยลุกขึ้นและปรับศีรษะค่อยๆยกขึ้นนะครับพอยกขึ้นปุ๊บเนี่ยก็เริ่มมีอาการ ลมมันดันขึ้นนะฮะดันขึ้นก็เริ่มมีอาการเวียนศีรษะมึนนะฮะแล้วก็มีการวูบไปนะครับก็ช่วงที่ไม่ทำให้ไม่สามารถที่จะย้ายจากเตียงที่เป็นเตียงผู้ป่วยเนี่ยย้ายกลับไปที่ stretcher หรือว่าเตียงเปลนอนผู้ป่วยเนี่ยเพื่อที่จะ transfer ส่งขึ้นรถพยาบาลมาที่สภ.คลองหลวงได้ นะครับพอเหตุเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยคณะแพทย์ทีมแพทย์เนี่ยก็เลยให้ท่านพักครับนอนนิ่งๆนะครับแล้วก็ฉีดยาแก้เวียน แล้วก็สังเกตอาการดู จริงๆอาการเนี่ยเกิดขึ้นประมาณช่วงประมาณบ่ายสองนะครับก็ได้ฉีดยาแล้วก็สังเกตอาการเพราะว่าเวลานัดหมายคือประมาณบ่ายสองโมงครึ่งก็ดูอาการแล้วเออน่าน่าจะพอไหวหรือเปล่านะครับ